สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นคลิปอัปเดตสถานการณ์รักสามเศร้าของชาวราศีเมษนะคะ ที่นำมาฝากกันนะคะ เป็นการอัปเดตสถานการณ์รักสามเศร้าประจำปักหลังกันยายน 16-30 กันยายนนะคะสำหรับชาวราศีเมษคือคนที่เกิดระหว่างที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมนะคะ ก็ดูกันเป็นแนวทางนะคะ สถานการณ์รักสามเศร้าเนี่ยจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะคาราคาซังนะคะ แต่หลายๆท่านก็ค่อนข้างจะใจจดใจจ่อว่าเอ๊ะมันจะจบยังไงจะมีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะคะนำไปเป็นแนวทาง <coughs> ขอไปค่ะ <coughs> ดูได้ทั้งราศีดูได้ทั้งลัคนานะคะ ก็มาดูกันว่าสถานการณ์รักสามเศร้าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะโอ้ยตายละ4ถ้วยขึ้นมาเป็นใบแรกนะ ตอนนี้ต้องบอกว่า เหนื่อย ก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งคนกลางก็ยังเฉยๆคนกลางยังไม่ทำอะไรยังไม่ตัดสินใจไม่เลือกไม่ทำอะไรนะคะส่วนตัวเราเองนะราศีเมษเราก็อาจจะเบื่อเบื่อเซ็งๆแล้วก็ได้นะคะว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ไปไหนมาไหนสักทีนะคะ6ไม้นะคะ The High Priestess ค่ะ2ถ้วย ราชาถ้วยนะคะคนกลางนิ่งจริงๆนะคะไม่กล้าเลือกไม่กล้าตัดสินใจทำเฉยๆทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม่หมอขออนุญาตจิบยาเป็นระยะนะคะ คือมันเหมือนกับว่าเขาไม่กระตือรือร้นที่จะเลือกเขาปล่อยไปเรื่อยๆส่วนตัวเราเองปล่อยไปเรื่อยๆพอกัน มันเหมือนกับว่าตอนนี้สถานการณ์อ่ะมันไม่ได้มีการกดดันกันละแต่ว่าอยู่ในช่วงของความลังเลใจอยู่ในช่วงของการที่แบบว่ายังคาดเดาอนาคตไม่ได้นะตัวเราเองเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปจบลงตรงไหนเราไม่รู้ว่าเราจะทนอยู่ตรงนี้ได้นานสักเท่าไหร่นะคะส่วนคนกลางแฟนเราเองเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงเหมือนกันแม่หมอมองว่าอาจจะเป็นในลักษณะเหมือนกับรักเราอยู่ไหมก็รักเราอยู่นะคะแต่ว่าอาจจะคิดว่าบางที เขาก็ยังรู้สึกเหมือนกับก็รักเรามือที่3เขาก็รักไม่รู้ละอยู่แบบนี้แหละอะไรประมาณเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่ยังไม่มีใครกล้าที่จะจัดการอะไรให้มันเด็ดขาดคนกลางไม่กล้าเลือกไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าตัดใครออกไป ส่วนเราเองเรารู้ว่าความสัมพันธ์มีปัญหาเรารู้ว่าแฟนเราไปคุยกับคนอื่นจริงๆสำหรับหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยโกรธแค้นไม่เอาแล้วไม่เอาฉันไม่อยู่ฉันตัดสินใจให้เด็ดขาดนะปล่อยไปเลยนะไม่สนใจไม่อยู่แล้วนะแต่ว่าสำหรับชาวราศีเมษตอนนี้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้เด็ดขาดมากพอเรายังไม่เข้มแข็งยังไม่กล้าหาญชาญชัยพอที่จะ ออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะสิ่งที่ทำได้นะคะคืออยู่นิ่งๆอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเรารอให้เราเข้มแข็งกว่านี้รอให้เราแบบว่าแข็งแรงมากกว่านี้ก่อนอันเนี้ยเนาะสถานการณ์ตรงนี้ต้องบอกว่านิ่งแทบจะไม่ได้คุยกัน เราอาจจะอยากจะคุยแต่ว่าแฟนเราเขาก็จะทำเฉยๆเขาก็จะเหมือนกับเขาไม่ค่อยอยากคุยเท่าไหร่นะคะ ทีนี้มาดูกันว่าในส่วนของชาวราศีเมษตอนนี้เราเป็นอย่างไรบ้าง มีเดอะซันขึ้นมาค่ะมี4ถ้วย อัศวินเหรียญชาวราศีเมษเราเองเราอยากได้ความชัดเจนมากเราอยากรู้ว่าเราชีวิตเราจะไปในทิศทางไหนตอนนี้ปล่อยไปเรื่อยๆเลยนะคะ ชาวราศีเมษหลายๆท่านแม่หมอมองว่าเราเริ่มจะหันมาดูแลตัวเองและเริ่มรักตัวเองอยากกลับมาคืนอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมอยากแน่นอนนะคะแต่เราเองเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าบางทีเราก็มองถึงว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ดีหรือว่าเราจะไปดีประมาณนะคือกำลังคิดกำลังใคร่ครวญเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นนิ่งมากขึ้นไม่เครียดไม่กดดันนะอาจจะมีกดดันบ้างคือถ้าบอกว่าไม่เครียดไม่กดดันมันก็จะเกินไปเนาะแต่ว่าเราเองเราพยายามที่จะเข้มแข็งเราพยายามอยู่กับตัวเองพยายามจะเชื่อมั่นในตัวเองตอนเนี้ยเราทำงานเราอยู่กับครอบครัวเรามีครอบครัวเรามีเพื่อนฝูง เรามีคนที่คอยให้กำลังใจนะเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ <coughs> ดูท่าทีเขานะคะดูท่าทีว่าเขาจะทำยังไงเพราะเราเองเราก็เบื่อเหมือนกันเนาะ ไม่วิ่งตามละนะคะไม่วิ่งตาม โอเคมาดูในส่วนของแฟนคุณบ้าง ราชาเหรียญนะคะ2ดาบ2เหรียญอุ้ยพอมี2ดาบ2เหรียญขึ้นมาเนี่ย นิ่งเลยค่ะลังเลแล้วอยากจะเก็บไว้ทั้งสองคนแม่หมอมองว่าเขาจะเก็บไว้ทั้งสองคนยังไม่กล้าตัดใครออกไปทำเฉยๆนิ่งๆหรือเขาอาจจะคิดว่าเอาโอเคถ้าเขาทำเฉยๆไปเอาคงไม่มีใครทำอะไรเขาได้นะคะ เขายังไม่โฟกัสในการที่จะพยายามที่จะเลือกพยายามจะตัดสินใจเขายังคงโฟกัสในเรื่องของตัวเขาเอง ความสำคัญ ของงานความสำคัญของชีวิตเขาความสำคัญของความสำเร็จของเขาเป้าหมายชีวิตของเขายังคงมาเป็นอันดับหนึ่งยังคงทุ่มเทให้เรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่ไม่ใช่ความรักพอเป็นเรื่องความรักเขาก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะคะ เอาไว้อย่างนั้นแหละอะไรประมาณเนี้ยนึกออกไหมคะคือบางทีเราน่ะเดือดร้อนเรารู้สึกเหมือนกับว่า มันก็ต้องเลือกนะใช่ไหมล่ะเราก็รออยู่นะแต่เขาเองเขาก็ทำเฉยๆนะคะมั่นอกมั่นใจในตัวเองอีกต่างหากนะ <laughs> คือเขายังไม่รีบค่ะเขาก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะแต่ว่าอาจจะมีการหลบเลี่ยงการเผชิญหน้ากับเราบ้าง นะคะเขาหลบเลี่ยงเพราะอะไรหลบเลี่ยงเพราะว่าเขายังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนให้เรานะคะเขาก็เลยถ้าเลี่ยงได้เขาก็เลี่ยงที่จะไม่พูดเลี่ยงที่จะไม่คุยเลี่ยงที่จะไม่สื่อสารกับเรานะคะสำหรับชาวราศีเมษ เขาก็กำลังประเมินกำลังพิจารณาแต่ว่าเขาก็จะใช้เวลานานหน่อยเขาจะเลือกคนที่ใช่เขาจะเลือกคนที่ คบแล้วนะคะส่งเสริมซึ่งกันและกันส่งเสริมหน้าที่การงานส่งเสริมหน้าตาในสังคมส่งเสริมในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะอันนี้ก็ว่ากันไม่ได้เพราะใครๆก็อยากได้คนที่ดีอยากได้คนที่แบบว่าจะอยู่ด้วยกันแล้วก็ พากันเจริญก้าวหน้าร่ำรวยไปในอนาคตไม่ว่าเราไม่ว่าเขาอะนะคะโอเคมาดูกันว่าแล้วปักหลังกันยายนรักสามเศร้าของคุณจะเป็นอย่างไร ราชาดาบนะคะอัศวินดาบมา2ดาบเลยค่ะ แต่มี10ถ้วยนะคะ The Chariot 10ดาบ <coughs> ขออภัยค่ะ ดูเหมือนว่าไพ่อุปสรรคจะเยอะกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นราชาดาบอัศวินดาบ The Chariot 10 ดาบพวกนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงอุปสรรคทั้งนั้นเลยนะคะบ่งบอกถึง อะไรก็ตามแต่ที่เราต้องการมันจะไม่เป็นอย่างนั้นเราอยากคุยอาจจะไม่ได้คุยเราอยากเคลียร์อาจจะไม่ได้เคลียร์อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างจบอยากให้เขา ตัดมือที่3ออกไปมันก็จะไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะคะอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยมันก็จะไม่เรียบร้อยแต่ทีเนี้ยมันไม่เรียบร้อยก็จริงความเครียดความกดดันความรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจโมโหหงุดหงิดก็มานะคะแต่ มันมี10ถ้วยด้วย ชาวราศีเมษเราเองเราก็ยังไม่ไปไหนนะคะเราก็ยังไม่ไปไหนถึงเราจะรู้สึกว่าเราหงุดหงิดเราไม่พอใจเราโมโหว่าไอ้ทำไมมันคือบางทีหน้าตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเราก็นิ่งมากขึ้นแต่พอเนี้ยพอเวลาผ่านไปผ่านไปปักหลังกันยาเนี่ยความรู้สึกของเราแต่ละวันมันไม่เหมือนกันมันอาจจะมีผลกระทบหรือมีบางสิ่งบางอย่างมากระทบใจนะกระทบความรู้สึกเราทำให้เราหงุดหงิดรำคาญใจขึ้นมานะคะอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบใจร้อนพอสมควรถ้ามีโอกาสได้พูดได้คุยมีโอกาสทะเลาะซ้ำนะคะชาวราศีเมษอันนี้คือสิ่งที่อยากจะ <coughs> เตือนกันไว้นิดนึงนะคะว่าเราต้องควบคุมท่าทีควบคุมอารมณ์ความรู้สึกควบคุมการแสดงออก เพราะว่าคุณเองคุณยังไม่ได้อยากจะเลิก นะมันมี10ถ้วยนะเรายังรู้สึกว่า ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะเราอยากที่จะพูดคุยเรายังคิดถึงเรายังรู้สึกเหมือนกับว่ารอเวลาจะปรับความเข้าใจรอเวลาจะกลับมาแบบว่าพูดคุยมาประนีประนอมกันนะคะให้หา ตรงกลางระหว่างเราสองคนให้มันได้อะเนาะ เราก็รอตรงนั้นอยู่แต่ว่าให้ระวัง อารมณ์คือบางทีไอตอนพูดตอนคุยกันอะอารมณ์ยังไม่ขึ้นแต่พอคุยไปคุยมาแล้วมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็จะต่างฝ่ายต่างพูดจาทิ่มแทงทำร้ายจิตใจกันนะคะอาจจะทั้งเราทั้งเขาต้องบอกว่าถ้าได้ทะเลาะนะแรงทั้งสองฝ่ายนะคะอาจจะถึงขั้นที่แบบว่าไม่อยากจะจบก็ต้องจบซะด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้น ฝากชาวราศีเมษเนาะ ก็ ประคับประคองไว้ให้ดีควบคุมอารมณ์เรานั่นแหละคือบางทีมันจะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคือก่อนจะไปคุยอ่ะก่อนจะคุยอ่ะดีดีนะเนี่ยฉันอ่ะอยากที่จะปรับความเข้าใจกับเขาอะไรประมาณเนี้ยไปอย่างดีเลยนะพอคุยไปเสร็จอารมณ์ขึ้นนะคะทีนี้ขอคำแนะนำให้ชาวราศีเมษ The Hermit ค่ะใจเย็นๆเลยนะคะใจเย็นๆผ่อนคลายนะคะปล่อยวางได้ก็ปล่อยในขณะเดียวกัน The Hermit เราต้องมองลึกเข้าไปในใจของเราว่าเราต้องการอะไรหนึ่งเรายังรักเขาไหมนะคะถ้าสมมติว่าเรายังรักนะเรายังรักเราก็ต้องพิจารณาดูว่าถ้ารักแล้วจะไปต่อกันได้หรือเปล่าสิ่งที่เกิดขึ้นมานะคะปัญหาที่เกิดขึ้นคือรักสามเศร้าเกิดเพราะอะไรหนึ่งนะเราอันนี้คือเราต้องทบทวนย้อนกลับไปถึงสาเหตุของปัญหานะคะเพื่อที่จะนำมา ปรับปรุงกับปัจจุบันเพื่อที่จะให้ทำให้อนาคตมันดีขึ้นนะคะเราต้องคิดย้อนกลับไป มันเกิดเพราะความเจ้าชู้เขาหรือเปล่าถ้าสมมติว่าเขาเจ้าชู้ มันก็แก้ได้ยากเราก็ต้องถามใจเราว่าเราจะทนได้ไหมถ้าสมมติว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมกลับมารักกันเหมือนเดิมแล้วเขาเลิกกับคนนี้แล้วเรากลับมาคบกับเขา ความเจ้าชู้ของเขาจะดึงมือที่สามคนใหม่มาหรือเปล่าและถ้าเขาดึงเข้ามาอีกมันเกิดซ้ำหลายรอบเราจะทนได้ไหมนี่คือสิ่งที่เราต้องหาคำตอบให้ตัวเองนะก่อนที่จะคิดอะไรไกลนะคะชาวราศีเมษนี่คือสิ่งสำคัญไม่ใช่เอาแต่ความรู้สึกว่าฉันยังไม่อยากไปไหนฉันยังไม่อยากเลิกฉันจะรออยู่ตรงนี้เมื่อไหร่เขาจะกลับมาอะไรประมาณเนี้ยเราไปคิดแค่นั้นไม่ได้เราต้องทบทวนให้ดีเราต้องการแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า หรือถ้าสมมุติว่ามือที่สามเข้ามาเพราะเราบกพร่องตรงไหนไหมเราดูแลเขาไม่ดีหรือเปล่าเขาไม่ได้เจ้าชู้แต่เราดูแลเขาไม่ดีเราทำแต่งานไหมเราไม่ค่อยได้สนใจไม่ค่อยได้ดูแลเขาถ้าสมมุติว่าเรารู้ว่ามันเป็นเพราะเหตุนั้นเราสามารถที่จะปรับปรุงได้เราก็โอเคเราสามารถที่จะรอแล้วก็รอจนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอันนี้ก็น่าเสี่ยงน่าลุ้นนะคะอันนี้ฝากชาวราศีเมษว่าไพ่ฤาษีนะบ่งบอกถึงว่าเราต้องทบทวนตัวเราด้วยทบทวนความสัมพันธ์รวมไปถึง นำสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเป็นบทเรียนเพื่อที่จะตัดสินใจในอนาคตว่าเราจะไปต่อในทิศทางไหนนะคะโดยที่ใช้เหตุใช้ผลด้วยแล้วก็ดูจากความเป็นจริงนะคะก็ฝากชาวราศีเมษไว้นะให้กำลังใจกันค่ะนะค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาไปถ้าเรื่องราวยังไม่จบปักแรกตุลาคมมาดูกันใหม่นะคะวันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ